เรามาดูกันสำหรับราศีแรกคือราศีมังกรค่ะ การเงิน การงาน ความรัก มาดูเรื่องการงานนะคะ การงานตอนนี้เราเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราหนักแต่ว่าแก้ไขอะไรไม่ได้เลิกไม่ได้นะคะ ยังคงต้องทำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในของการผู้ใหญ่เพ่งเล็งให้ระวังนะคะ ให้รอบคอบนิดนึงนะคะ ถ้าเรา ปฏิบัติดีนะคะ เรามีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ส่วนเรื่องเงินนะเวลานี้มันคือเงินหมุนนะคะ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆ แต่ว่าหนูจะได้เออเราหนูจะได้ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินอาจจะได้เงินฟุกๆจากที่ใดนะคะ ก็ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรกับพระในบ้านนะคะ หนูอาจจะได้โชคฟุกๆเข้ามาเกี่ยวกับการเงิน แต่การใช้จ่ายอะไรก็ตามต้องระวังนะคะ หนูมีเกณฑ์อีกหนึ่งอย่างคือ อาจจะเป็นการใช้เงินหรือเสียเงินแบบกระทันหันนะคะ ต่อไปสำหรับเรื่องความรักนะคะ เรื่องความรักมองแล้วหนูเป็นฝ่ายที่วิ่งตามความรักครั้งนี้ เป็นฝ่ายที่ยอม เป็นฝ่ายที่ให้ นะคะ ถามว่าจะไปรอดไหมกับความรักครั้งนี้มันรู้สึกว่าหนูเหนื่อย แต่หนูก็หลอกตัวเองว่าเขารัก หลอกตัวเองว่าไหว นะคะ ในเมื่อถ้าหนูคิดว่าหนูยังไหว หนูยังรักก็ทนต่อไปนะคะ แต่ว่า ทนไปเรื่อยๆคำตอบมันรู้ หนูรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะลูก ส่วนคนที่ยังโสดนะคะ ช่วงนี้ให้โสดไปก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่คนราศีมังกรนะคะ ในเดือนนี้โสดแล้วมีตังค่ะ แต่ว่าถ้าคนไหนที่ มีคนเข้ามาจีบแม่มองว่าจะเกิดการหลอกลวงให้ระวังนะคะ ว่าบุคคลนั้นน่ะมีภรรยาอยู่แล้วไหม พูดจริงไหมพูดทั้งหมดไหมนะคะ ให้ระวังส่วนคนมีคู่ก็อดทนประคับประคองไปก่อนนะคะ ราศีมังกรสิ่งที่ควรเสริมนะคะ หนึ่งคือการปล่อยอ่าปล่อยปลา การปล่อยโคนะคะ ร่วมกับแม่ได้นะ เดี๋ยวแม่จะปล่อยโคที่สิบหกนี้นะคะ การปล่อยโค การ ทำบุญเกี่ยวกับล้างห้องน้ำล้างห้องน้ำได้ถ้าหนูไหวนะไปล้างเลยลูก สิ่งที่ติดติดขัดขัดหรือหนูกำลังจะ ดำเนินเรื่องธุรกิจหรือการเรียนหรืออะไรก็ตามที่รอผลไปล้างห้องน้ำขออย่างน้อยสี่ห้อง ซื้อของไปเองนะลูกที่ล้างห้องน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำอะไรเงี้ย ซื้อแล้วทิ้งไว้ที่นั่นเลย ถวายไว้ที่นั่นเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่เสริมใน ราศีมังกรเดือนมีนาคมนี้ค่ะ